มือถือร้อน แบตหมดไว โฆษณาเด้งกวนใจทั้งวันนะครับ อย่าเพิ่งรีบล้างเครื่องนะครับ อาการแบบนี้ 90% ไม่ใช่ไวรัสกินเครื่อง แต่เกิดจากไฟล์ขยะหรือว่าแอปแฝงที่เราเผลอไปกดรับมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาแก้ให้หายขาดใน 3 ขั้นตอนกันครับ 1 ให้กดเข้าตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนมาหาแอปนี่นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าได้เลยครับ เข้าแล้วนะครับ ให้เรามาหา Google Chrome เลื่อนหาจนเจอได้เลยครับนี่นะครับ ถ้าเจอ Google Chrome แล้วให้เรากดเข้าได้เลยครับ เสร็จแล้วหาเมนูที่เก็บข้อมูล พื้นที่เก็บข้อมูล ประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าได้เลยครับ โอเคครับ หน้าต่อไปนะครับ ให้กดจัดการข้อมูล หรือว่าลบข้อมูลล้างข้อมูลประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดล้างข้อมูลทั้งหมด เสร็จแล้วกดตกลง โอเคครับ ถ้าล้างเสร็จแล้วนะครับ ลองกดเข้ามาเช็คอีกทีนะครับว่าข้อมูลเป็นศูนย์แล้วหรือยัง ถ้าข้อมูลเป็นศูนย์แล้ว ก็แสดงว่าเราทำถูกต้อง ต่อมานะครับ ก็แนะนำให้เราลบแคชลบข้อมูลตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง โอเคครับ ตัวการหลักที่ทำให้โฆษณาเด้ง ส่วนมากมาจากเบราว์เซอร์นี่แหละครับ พอเราไปกดอนุญาต เวลาเข้าไปดูหนังหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ มันเลยส่งขยะมาหามือถือเรา ตรงนี้ไม่ต้องกลัวรูปหาย ไม่ต้องกลัวข้อมูลหายนะครับ นี่คือการล้างค่าเว็บไซต์แปลกปลอมออกไปให้หมดเกลี้ยง พอกดแล้วสังเกตดูนะครับแคชจะกลายเป็นศูนย์แบบนี้ แสดงว่าหายเกลี้ยงแน่นอนครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้เราเช็คให้ชัวร์นะครับว่ามีแอปโจรอยู่ในมือถือของเราไหม ให้กดเข้า Play Store เสร็จแล้วนะครับ ให้กดโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากด Play Protect พอเข้ามาหน้า Play Protect ให้เรากดสแกนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับระบบจะเริ่มตรวจจับแอปที่เป็นอันตราย หรือพวกไวรัสมัลแวร์ที่อาจแฝงอยู่ในเครื่องให้เรานะครับ ถ้าสแกนเสร็จแล้วนะครับ ไม่พบแอปอันตรายก็ถือว่ารอดครับ แต่ถ้าเจอสีแดงนะครับ ให้รีบลบแอปนั้นออกไปทันทีได้เลยครับ ถ้าทำขั้นตอนที่ 2 ไม่หาย ต้องมาดูขั้นตอนที่ 3 เช็คแอปแปลกปลอม ลองเช็คในหน้าแอปรวมดูนะครับ ถ้าเจอแอปแปลกปลอมจำพวกล้างไฟล์ขยะ เร่งความเร็ว ประหยัดแบต หรือว่าแอปสแกนไวรัสฟรีที่เราไม่ได้โหลดมานะครับ แต่มันติดตั้งในมือถือให้เราเองนะครับ ตรงนี้เราลบทิ้งทั้งหมดได้เลยครับ แอปพวกนี้นะครับตัวดีอ้างว่าจะช่วยให้เครื่องดีขึ้น แต่จริงๆนะครับแอปพวกนี้แอบรันโฆษณาเบื้องหลังทำให้เครื่องของเราร้อนแบตไหลได้นะครับจำไว้นะครับว่ามือถือ Android มีระบบจัดการตัวเองที่ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องโหลดแอปเสริมพวกนี้มาเลยครับ เพื่อนๆนะครับลองทำ3ข้อเสร็จแล้วนะครับลองรีสตาร์ทโทรศัพท์ดูนะครับมือถือของเรานะครับจะกลับมาลื่นขึ้น ใช้งานได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง benztech สอนใช้ Android นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ